สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่สนามบินครับพี่น้องมื้อนี้ครับได้เวลาออกเดินทางครับพี่น้องพาพาพี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้องไทยเนาะครับเนาะคนงานเดินทางครับ ที ไอ ซี เฮามื้อนี้ <laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สดกำลังกดน้ำนะครับอ๋อครับนี่ครับโทษนะครับเด้อตอนนี้กำลังกดครับเอาเนาะยอดยอดมันมากินเงินเจ้าบ่อ้าว <laughs>
ยืมเหรียญหานะครับแลกเหรียญหานะครับไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวของข่อยมีอยู่ของข่อยมีอยู่
แม่นแลกไงเหรียญนี้มันเบามันเบาโพด
ครับพี่น้อง ตู้ ตู้มันบ่ค่อยกินเงินมันกินแต่เงินใบบ่เหรอเอา
ได้ เออบ่เอาเหรียญเดียวครับ
เต้เอา
ผมแลกเจ้า
เอาไปก่อนครับพี่น้อง
เดี๋ยวหานี่
นี่ครับนี่มากดน้ำ
หกสิบตัว
ผู้ลางคนก็บ่เคยใช้เด้ครับตู้จังซี่ครับเป็นตู้ใหม่เนาะครับเนาะตามท้องตลาดตามน้ำอำเภอบ่ค่อยมีครับ
สุกแม่สุกเออบ่สุกลงเว้ยนี่แม่
เอาเอา นั่น
กินยากกินแค้นเด้อ
เออเอาเอาเบิ่งหมู่นี่นี่เราเคยกด
บอกให้สุกลงก็บ่สุกลงเที่ยแม่
ซุปของดีครับเอ๊ะไปแล้วครับ ครับมีหลายน้ำนะครับพี่น้องขนมนมเนยก็มีหมดบ่มีแต่เบียร์ <laughs> โอ้นานปอกลอกลงครับโอ้ท่านสมัยดีปานยังซุมื้อนี้ครับตามยุคตามสมัยเนาะพู้นน่ะอ่านะครับเข้าแถว
อ๋อรอหยอดน้ำเหรอ
กำลังเข้าแถวหยอดน้ำครับพี่น้องแรงงานไทยครับพี่น้อง ที ไอ ซี ครับกำลังจะเดินทางไปเฮ็ดงานเนาะครับต่างประเทศอิสราเอลครับช่วงนี้ก็รอเวลาครับเช็คอินเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเงินพอบ่เอาน้ำข่อยบ่ <laughs> ครับมาแต่หลายบ่องหลายบ่อนครับพี่น้องต่างจังหวัดครับหลายจังหวัดมามาตุ่มมาโฮมกันครับบ่รู้ว่าสิตกงานอีหยังเนาะครับต่างคนต่างหอบความหวังมาครับหอบความฝันมาแต่บ้านมาเต็มกระเป๋าเลยดูนะครับมาแต่ไสเนาะครับเนี่ยมาแต่จังหวัดใดเชียงใหม่ครับโอ้โหนะมาแต่เหนือเหนือพุ่นนะครับอีสานก็มาครับมาแต่คุมอง <laughs> เออครับครับเครื่องจะออกหนึ่งทุ่มครับพี่น้องผู้กำลังนั่งเศร้าเมื่อยก็มีผู้นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่พุ่น
มีซองไหมเนี่ย
ครับทันสมัย
กำลังจะทำซองเนี่ยเป็นบ่
ครับ
ฮะ
ครับ
เนาะ
ครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับ ฝากติดตามได้เด้อครับเด้อ
ช่องช่องยังนะ
หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับ
หน้ามนคนหน้าดำ
ครับ ครับ ครับนั่ง นั่งโซโลเซเลียครับ ฐานั่งขึ้นเครื่องนี่ นี่หอบ
นั่งสลอเสแล
หอบความฝันมาเต็มกระเป๋าเลยครับพี่น้องนี่ อืม สู้ๆครับ สู้ๆ <laughs> ครับ ครับ มื้อนี้จะบินนำกันประมาณสองร้อยเนาะ ประมาณสองร้อยคนครับ เหมาลำ เหมาลำเรือเลยครับ หนึ่งลำเรือครับ อิสราเอลปลายทางครับพี่น้อง อืม เครื่องบินก็หลายหลายครับพี่น้อง บ่ค่อยได้บินดอก <laughs> สู้ๆมาจากทางไหนล่ะเนี่ย อุดรครับ อำเภอเพ็ญครับ พี่น้องพู้นน่ะ ทางนี้เลยครับเนี่ย ทางนี้ ขอนแก่น โอ้ ใกล้ๆกันครับพี่น้อง เมืองหมอแคน มิตร มิตรหมอแคน แฟนหมอลำครับพี่น้อง ครับ
ว่านเบาแล้ว
<laughs> ครับ เป็นคลิปสั้นๆ ฝากพี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ ม่วนๆซื่นๆครับ ครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนครับพี่น้อง ไปหาเงินก็ให้ได้เฒ่าแก่ดีๆ ได้เงินดีๆครับพี่น้อง ผู้หลายๆครับ หมู่ร่วมงานดีๆเนาะ ครับ ฝากช่องไว้เด้อพี่น้องครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ